สิ่งนี้คือยานอมตะ หากพวกเจ้าถ่ายพลังไปที่มัน พวกเจ้าจะสามารถออกมาจากดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะได้ รับไปซะ ท้ายที่สุดแล้วข้าขอเตือน พวกเจ้าจะต้องออกมาจากดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะใน10 วัน ไม่เช่นนั้นความตายจะมาเยือนพวกเจ้า ไปกันได้แล้ว ศิษย์น้องอูฉิงรีบจับมือข้าไว้ ไม่เช่นนั้นพวกเราจะถูกจับแยกกันโดยค่ายกลเชื่อมมิติ หน่อยเจ้าเด็กสารเลวถ้าเกิดข้าพบเจ้าเพียงลำพังข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้ถึงความตายเลยณดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะ ที่นี่คือดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะอย่างนั้นเหรอใช่แล้วที่นี่คือดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะ ซึ่งไม่ต่างจากภาพมายาเลย แล้วพวกเราจะต้องทำยังไงถึงจะได้รับตาประทับยุทธล่ะ ถ้าหากพบเห็นตาประทับยุทธได้อย่างง่ายดายแล้วมันจะเรียกว่าตาประทับยุทธได้ยังไงกันเล่า เจ้าเพียงแค่ตามข้ามาก็พอแล้ว นั่นมันก็จริงนะ มันจะต้องมีวิธีตามหาตาประทับยุทธอยู่แน่ๆเลย นั่นไงตาประทับยุทธ พวกเรารีบล้อมมันไว้เร็ว ตาประทับยุทธชิ้นแรกสิทธิเซี่ยยี่จงรับมันไว้ด้วยเถอะ งั้นก็ได้ สำเร็จอีกแล้ว ในที่สุดพวกเราก็จับตาประทับยุทธได้มาคนละอันแล้ว เอาล่ะพวกเรารีบไปหาพวกมันกันต่อเลย นี่มันก็ผ่านมา1 วันแล้ว พวกเราได้ตาประทับยุทธมาทั้งหมด10 อันเท่านั้น เจ้าอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่นเลย นี่มันก็ดึกมากแล้ว พวกเราไปหาที่พักกันก่อนเถอะ ตลอดทั้งวันได้มาคนละ2 อันเท่านั้น หากยังเป็นเช่นนี้ย่อมไม่ดีแน่ ให้ข้าเดานะ เจ้าคงไม่คิดจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปใช่ไหม ตันต้านจะเห็นต้นกำเนิดพลังของตาประทับยุทธหรือไม่ ข้าไม่มีทางมองเห็นได้หรอก ทำไมเจ้าไม่ใช้เนตรสวรรค์ตรวจสอบดูเล่า จริงด้วยสิ ข้าลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง ข้าจะใช้เนตรสวรรค์ในการค้นหาตาประทับยุทธ งั้นลองไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่า นั่นมันสัญลักษณ์ของพลังเชื่อมมิติไม่ใช่เหรอ ฉู่เฟิงจะลองใช้พลังเชื่อมมิติเปิดผนึกมันดูสิ เปิด ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันตาประทับยุทธนี่